สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Emiliizพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีเคลียร์ภารกิจแบบง่ายสุดๆกันสำหรับผู้เล่นมือใหม่เกมแนว RPG มักมีปัญหาหนักใจตรงที่ภารกิจมันเยอะเกินไปไม่รู้จะเริ่มตรงไหน วันนี้เราจะไปเคลียร์ภารกิจพลังที่แท้จริงของเอนเฮริยา ซึ่งปลดล็อกตอนเลเวล 15 กัน ภารกิจที่ 5 ให้นักรบกลับไปที่เรเวนฮอนอีกครั้งแล้ว พูดคุยกับ NPC ผู้ทำนายแห่งข่าว ลือ
I can feel greater.
ภารกิจที่ 6 คือการไปที่รูปปั้นยักษ์ย้ายแห่งเผ่าอาเซีย เพื่อค้นหาหีบลับ อย่าลืมอ่านคำอธิบายภารกิจทุกครั้งก่อนเดินทางจะได้ไม่ไปผิด ที่เมื่อถึงรูปปั้นยักษ์ย้ายแห่งอาเซียแล้วให้ไปที่รูปปั้นฝั่งที่ไม่มีหัวจากนั้นปีนขึ้นไปบนรูปปั้นด้านซ้ายแล้วจะเจอกับหีบลับ
Do you have
ภารกิจที่ 7 คือพูดคุยกับหญิงสาวปริศนาอ่านรายละเอียดภารกิจแล้วเดินทางไปที่หมู่บ้านอีเดน เมื่อไปถึงให้หาหญิงสาวปริศนาใกล้ ต้นไม้ ใหญ่ในหมู่บ้านอี
To the one standing against Ragnarok.
เดนแล้วพูดคุยกับเธอภารกิจที่ 8 คือเดินทางไปยังแท่นบูชาบิบรอส ตรวจสอบรายละเอียดภารกิจแล้วเดินทางไปยังแท่นบูชาบิบรอส เมื่อถึงแท่นบูชาบิบรอส จะเห็นสัญลักษณ์จุดชมวิวกดปุ่ม เพื่อชมวิวเต็มรูปแบบของแท่นบูชา เดินหน้าต่อไปยังแท่นบูชาจากนั้นภารกิจที่ 9กำจัดทอจะถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติเหล่านักรบผู้กล้ามาร่วมกันโค่นล้มทอไปด้วยกันเถอะ เมื่อทอพ่ายแพ้ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์
Done. We will meet again soon.